สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Johnstone's Paint Masters 2025 รอบ 16 คน ณ Alexandra Palace เมือง London ประเทศ England แชมป์เก่าปี 2024 รอนนี่ โอซูลิแวน เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ 10-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ติงจิ้นฮุย มาร์ค อัลเลน เงินรางวัลแชมป์ 350,000 ปอนด์ รองแชมป์ 140,000 ปอนด์ ผลแข่งวันที่ 14 มกราคม 2568 รอบ 16 คน ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม จัดทำพบแบร์รี่ฮอว์กินส์ สภาพเกมเข้าทางจัดทำที่หาจังหวะเข้าทำ แต่แบร์รี่ฮอว์กินส์ไม่ได้พกดวงมา จังหวะกำลังเข้าเบรกดีๆ ดันเบรกแตกซะงั้น ไม่ขาวเปลี่ยนก็ไปโดนลูกสีอื่นเปลี่ยน ทำให้จัดทำขึ้นนำไปก่อน 4-0 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที จัดทำยังคุมเกมได้ดีกว่า ขึ้นแท่นไปก่อน 5-0 เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินเกี่ยวถลาลมเข้าเบรกยาว 70 แต้ม ตามมา 5-1 เฟรม เกมที่ 7 จัดทำได้จังหวะเข้าเบรกยาว 112 แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ 1028 เอาชนะไป 6-1 เฟรม จัดทำผ่านเข้ารอบ 8 คนไปพบกับติงจิ้นฮุย มาร์ค อเลนพบซือเจียฮุย สภาพเกมขาวไม่มีเหงา ต่างคนต่างหาจังหวะ ใครมีโอกาสคนนั้นเข้าเบรกยาว อ้วนปืนสั้นได้โอกาสเข้าเบรกยาว 111 70 แต้ม ขึ้นนำไปก่อน 3-1 เฟรม ส่วนซือเจียฮุยได้เบรก 103 แต้ม หลังพักเบรก 15 นาที ต่างคนต่างได้เกมกลายเป็น 4-2 เฟรม อ้วนปืนสั้นชิงความได้เปรียบขึ้นแท่นไปก่อน 5-2 เฟรม และสุดท้ายปิดเกมเอาชนะไป 6-2 เฟรม มาร์ค อเลนผ่านเข้ารอบ 8 คนไปพบกับมาร์ค เซลบี้ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 8 คนรับเงินรางวัล 40,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,720,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 16 คนรับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์หรือประมาณ 645,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 136 แต้ม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ ในนัดที่แพ้ติงจิ้นฮุย 6-5 เฟรม รอบ 16 คน การแข่งขันตั้งแต่รอบ 16 คนจัดแบ่งออกเป็น 2 สาย สายบนรอบ 8 คน นิล โรเบอร์สันพบชอน เมอร์ฟี่ มาร์ค อเลนพบมาร์ค เซลบี้ สายล่างรอบ 8 คน จัดทำพบติงจิ้นฮุย สายล่างรอบ 16 คน ลูก้าเบเซลพบคริสเวกิน ไคเลวินสันพบจางอันตา โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Johnstone's Paint Masters 2025 รอบ 16 คน ณ Alexandra Palace เมือง London ประเทศอังกฤษ วันที่ 15 มกราคม 2568 รอบ 16 คน ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม เวลา 2 ทุ่มตรง ไคเลวินสันพบจางอันตา เวลาตี 2 ลูกาเบเซลพบคริสเวกิน โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ